มือเป็นสามหลักนะคะ มือเป็นสามหลักเพราะว่ามีสามนิ้วนี่มือเป็นสามหลัก ก็พับครึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็จะเป็นแถวริม หลักนี้สองหลัก หลักนี้ แล้วก็อีกหลักนึงอีกถ้ามันไม่ได้ให้พับอีกข้างหนึ่งนะ นี่นะคะสามหลักทำรูไว้ก่อนนะหนึ่งสองสามมันต้องมีรูอยู่แล้วเพราะว่าแถวแรกเราถัก หก เอ็กซ์ ไง มันก็จะมีรู สาม เอ็กซ์ ครึ่งหนึ่งก็คือ สาม เอ็กซ์ นะคะ นี่เราก็แทงรูตรงรูแรกนี่ก็จะเป็น X แบบมุมๆเลยนะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ป้าใช้เข็มเบอร์สามทับศูนย์นะ เบอร์มันจะเล็กกว่าทั้งตัวนะ ทั้งตัวป้าใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ เสร็จแล้วก็ถัก X เอ้ยถักโซ่ไปสองโซ่ค่ะ สองนิ้วนี้จะใช้แค่สองโซ่ ส่วนสองนิ้วเนี้ยจะใช้สามโซ่นะคะ ไม่รู้ถักไปตามความเข้าใจของตัวเองนั่นแหละ ถักคือถักมั่วไปนั่นแหละ แทงตรงนี้นะคะ ถักสองโซ่แล้วก็แทงเห็นไหมหนึ่งโซ่สองโซ่แล้วก็แทงตรงนี้แหละ เส้นหนึ่งเกี่ยวเส้นหนึ่งเส้นไหนก็ได้ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอด อันนี้คือได้นิ้ว นิ้วโป้งหรือนิ้ว แล้วก็จบลงรูเดิมนั่นแหละ นี่ก็จะได้หนึ่งนิ้ว ถักให้เล็กๆนะ เสร็จแล้วก็ขยับหลักถัดไปค่ะ ทำ X แล้วก็ขึ้นนิ้วค่ะ คราวนี้จะเป็นสามนิ้วนะ เอ้ยสามโซ่นะสามโซ่ แล้วก็เกี่ยวเอาเส้นนี้แหละ เส้นเดียวเนี่ย ดึงไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงลอด นี่ก็จะได้อีกนิ้วหนึ่งนะ ลงที่เดิมค่ะ นี่ได้สองนิ้วแล้วนะคะ แล้วอีกนิ้วหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวเส้นเดียวนั่นแหละ แล้วก็ดึงไหมลอด แล้วก็ลงที่เดิม นี่ก็จะได้สองนิ้วเพิ่มมาแล้วนะคะ ทีนี้นิ้วสุดท้ายนะคะ ก็ขยับไปหลักนี่หลักริมเนี่ยนะคะ แทงให้ทะลุหลักริม แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงลอดแล้วนิ้วสุดท้ายทำแค่สอง สองโซ่นะคะ พอใช้เข็มเบอร์สามทับศูนย์ไหมมันใหญ่กว่า แล้วมันก็จะแตกพายแล้วก็ดึงไม่หมด แต่เราต้องการให้นิ้วเล็กๆไง ก็เลยต้องถักแน่นๆ แล้วก็ลงไปที่เดิมนะคะ ดึงรอหอ จบแล้วนะคะ ก็จะได้นิ้วน้อง นี่นะคะสี่นิ้ว แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ